เปิดวินาทีทหารลาววิ่งหนีกระเจิง หลังโดนกองกำลังไม่ทราบฝ่ายบุกถล่มยับแบบไม่ทันตั้งตัว ทำทหารลาววิ่งหนีเกือบหลุดกลางอากาศ จนงานนี้ต้องเรียกกำลังเสริมจากพี่ใหญ่เวียดนามโดยด่วน โดยก็ถือว่ายังคงมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านอย่างลาวมาให้ได้ติดตามกัน ซึ่งในตอนนี้แม้ว่าเสียงปืนจะเงียบลงแล้ว แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ยังไม่นิ่งสักทีเดียว เพราะยังมีข่าวสารต่างๆออกมาหลากหลายแง่มุมเลยนะครับโดยเฉพาะมาล่าสุดเองก็ได้มีเพจชื่อดังของลาว มีการเผยแพร่คลิปสุดเสียวที่แสดงให้เห็นภายในฐานทัพลาวในค่ายภูผาหม่นแขวงบ่อแก้ว ที่ได้มีทหารลาวกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างออกจากอาคารพร้อมกับมีเสียงปืนลั่นไปพร้อมๆกัน โดยทางทหารลาว หลังจากวินาทีที่ได้ยินเสียงถล่มออกมาก็ได้ทำเอาวิ่งแบบไม่คิดชีวิต โดยไม่มีการวางแผนที่จะตอบโต้หรือสู้กับใดๆ แถมปืนไม่ถือแต่กลับถือถุงผ้าวิ่งจนรองเท้าหลุดกลางอากาศกันเลยทีเดียว อย่างในคลิปนี้เลยครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามสำหรับข่าวนี้เองก็ได้มีการอัปเดตล่าสุดจากทางด้านช่องสไนเปอร์นิวได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าบางเพจของลาวพยายามที่จะสร้างกระแสขึ้นมาว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่แขวงบ่อแก้ว โดยเฉพาะที่ผาหม่นนั้นยังไม่จบ เป็นสถานการณ์ที่ดูแล้ววิกฤต ขณะนี้ทางทหารลาวยังไม่สามารถเข้าไปควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ มาจนถึงบัดนี้ก็ยังมีการรายงานข่าวกันอยู่ไปตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ยังได้เกาะติดตามเพจต่างๆที่ลาว พยายามนำเสนอข้อมูล โดยมาทีนี้มันมีรายงานที่มาจากเพจในโซเชียลของลาว ขอย้ำว่ามาจากโซเชียลไม่ได้มาจากทางการของลาวแต่อย่างใด ซึ่งเพจดังกล่าวพยายามให้ข้อมูลว่า ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่นิ่ง แถมยังวิกฤตด้วยซ้ำ โดยทหารลาวยังไม่สามารถเข้าไปควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ ซึ่งเพจลาวหยิบยกประเด็นต่างๆมาเชื่อมโยงปะติดต่อกันพยายามจะสื่อว่าตอนนี้สถานการณ์กำลังแย่เลวร้าย ยังมีการต่อสู้บนพื้นที่ผาหม่น จากภาพจะเห็นว่ามีกลุ่มควันขึ้นมาจากป่ามากมาย ซึ่งอาจจะเป็นภาพไฟไหม้ป่า ทางเพจยังพยายามจะบอกได้ว่าด้วยสถานการณ์ที่มันเลวร้ายทำให้ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ถึงขั้นส่งกำลังเสริมและพลทหารพร้อมส่งรถถังรถยานเกราะยุทโธปกรณ์ทางทหารมาช่วยเหลือในพื้นที่บ่อแก้วผาหม่นเพื่อต่อสู้กับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายแถมยังบอกได้ว่าขณะนี้ทหารลาวได้มีการเข้าไปเติมกำลังพลเพิ่มถึงสิบเท่าตัวเพื่อไปปราบปรามกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ซึ่งในกรณีนี้ต้องย้ำอีกครั้งว่าขอให้ใช้วิจารณญาณ อันนี้ย้ำนะว่าเขาใช้คำว่ากลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ ซึ่งนอกจากนี้เองก็ยังมีทางด้านสถานทูตอเมริกาประจำลาวที่มีการออกมาเตือนพลเมืองชาวอเมริกันในลาวว่าขอให้ระมัดระวังหรือว่าหลีกเลี่ยงการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ความขัดแย้งดังกล่าวแล้วก็ให้ติดตามข่าวสารท้องถิ่นที่มาจากลาวหรือข่าวสารที่มาจากสถานทูตสหรัฐประจำเวียงจันทน์แทนโดยนอกจากเวียดนามและอเมริกานะครับแน่นอนทางด้านประเทศไทยเองก็ได้มีการเคลื่อนไหวและติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเช่นกันโดยมาล่าสุดก็ได้มีการรายงานว่าทางทหารไทยได้เข้าไปพบปะกับทหารลาวเพื่อติดตามเรื่องนี้เมื่อ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การประชุมสรุปผลการตรวจพื้นที่ร่วมตามแนวชายแดนไทยลาวลาวไทยพลโทณัฐพงษ์เภาแก้วเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารประธานคณะอนุกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนทั่วไปไทยลาวและพันเอกอุ่นคำศรีแหวนวงศักดิ์ผู้บัญชาการทหารชายแดนกรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวประธานคณะอนุกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนทั่วไปลาวไทยเป็นประธานร่วมการประชุมสรุปผลการตรวจพื้นที่ร่วมตามแนวชายแดนไทยลาวลาวไทยบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านฮวกอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาภูชี้ฟ้าตำบลตับเต่าอำเภอเทิงและผาบ่องบ้านผาตั้งตำบลป่ออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายกับเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วประเทศลาวณโรงแรมหมอนทองเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วประเทศลาวเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาการกระทำผิดกฎหมายบริเวณชายแดนไทยลาวลาวไทยนั่นเองครับซึ่งก็ไม่ได้มีการอธิบายถึงผลการประชุมนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการประชุมถึงประเด็นที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยลาวที่ทางลาวกำลังโดนถล่มจากกลุ่มติดอาวุธไม่ทราบฝ่ายนั่นเองครับโดยอย่างไรก็ตามแล้วนอกจากนี้เองต่อกับเรื่องนี้ก็ยังมีทางด้านอดีตมือปราบยาเสพติดมือฉมังของไทยที่แน่นอนว่าย่อมรู้เบื้องลึกเบื้องหลังขบวนการค้ายาเสพติดเป็นอย่างดีจนลุยปราบมาได้แล้วมากมายนั่นก็คือพลตำรวจโทเรวติกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและอดีตรักษาการผู้บัญชาการตำรวจสันติบาลเจ้าของฉายามือปราบพยมนและมือปราบขุนดอกโดยในไลฟ์สดบางช่วงท่านก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของยาเสพติดกับประเทศลาวไว้อย่างน่าสนใจโดยเดี๋ยวเราลองไปฟังแล้วก็วิเคราะห์ตามกันดูนะครับ
เห็นข่าวแล้วครับเห็นข่าวแล้วครับที่ ประเทศลาวเกิดการปะทะกันขึ้นนะครับของทหารกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะฮะ ผมคิดว่า ตรงนั้นมันใกล้สามเหลี่ยมทองคำไง ใกล้สามเหลี่ยมทองคำนะครับ ไม่รู้ว่า เหตุการณ์จริงๆปะทะกับกลุ่มไหนนะครับ สามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดรายใหญ่เลยนะครับแล้วเขาขนออกพอไทยซีลพื้นที่ทหารกองกำลังผาเมืองดัก นะครับจนกระทั่งวิสามัญคาราวานขน ยาไปได้เยอะเลยนะครับไอ้พวกนี้ก็หลบไปทางประเทศลาวนะครับหลบไปทางประเทศลาว แล้วก็ไม่รู้ว่าที่ประเทศลาวเนี่ยมันเกิดการปะทะกัน ปกติทหารลาวก็ไม่ค่อยจะ ปราบเปริบอะไรแล้วครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยมีปราบอะไรกัน ผมไม่รู้ว่าเขาปราบจริงปราบจังหรือเปล่านะครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า